สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เหตุผลลึกๆที่ทำให้เขาไม่สามารถ move on จากคุณได้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ ลองนึกในใจดูนะคะว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร The Temperance Who Dead โอเค X of Wands Queen of Wands Ten of Wands King of Wands โอ้ โซมไพ่โซมไพ่คู่ขึ้นนะคะกำลังนึกอยู่ว่าคนคนนั้นเนี่ยแสดงว่าก็น่าจะมีความเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างนี้ไหมฮู้ King of Cups ฮันเน่ <laughs> มีคนสองคนเข้ามายังไง ก็ดูเหมือนจะออกไปทางทรงแฟนเนาะ แต่เป็นในเรื่องของงานก็ได้เหมือนกันเดี๋ยว พูดในเรื่องของงานก่อนก็ได้ ถ้าเป็นพูดในเรื่องของงานเนี่ย บอสเก่ากับบอสใหม่ คุณอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานไปแล้ว มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่า ณตอนนี้คลิปนี้เขาพูดถึงพลังงานคนเก่าใช่ไหม บอสเก่าเนี่ยเขานึกถึงช่วงเวลาที่คุณน่าจะเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรได้อย่างใจเขาอะสั่งงานหนักๆ สั่งงานเหนื่อยๆ สั่งงานพิเศษเนี่ย ไม่เถียงไม่หือไม่อือรับจบ The แบกทำแทนได้ เจ้านาย happy เขาน่าจะเคยรู้สึกเหมือนคุณเป็นคนที่เป็นตัวแทนให้กับเขาได้ คือแบบเป็นมือขวาได้ วางใจที่จะสั่งให้ทำอะไรก็ได้ แล้วสามารถหวังผลได้เลยว่ามันจะออกมาดีแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้อย่างสบายใจที่สุด คือถ้าเขาเป็นคนที่สัมภาษณ์คุณมากับมือนะ หรือว่าเลือกคุณเข้ามาในทีมกับมือ คุณเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เขารู้สึกว่าเลือกไม่ผิดคุณเลย เลือกคนไม่ผิด เลือกแล้วได้มากกว่าที่คิด หรือต่อให้เขารู้ว่าในอนาคตอะ จะมีการโยกย้ายอะไรออกไปเขาก็ยังภูมิใจในตัวคุณอยู่ดีนะ ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันอะคุณสร้างความดีความงามปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่เขา ไม่เคยได้เห็นไว้เยอะมาก น่าจะนำเสนออะไรไอเดียใหม่ๆไว้เยอะ แล้วก็ ช่วงที่มีวิกฤตมีอะไรก็น่าจะเคยผ่านมาได้ด้วยกัน แต่เมื่อถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอะเราคิดว่าเขาก็เข้าใจนะ แต่ทำใจยากอะคือ หาคนใหม่หาไม่ยากนะ แต่หาคนถูกใจเนี่ยหาไม่ง่าย แต่คนที่เลือกก็คือคุณอยู่ดี คุณจะเป็นคนที่เลือกชีวิตเอง ยินดีด้วยไหม ยินดีด้วยนะ แต่ถ้า เป็นไปได้เนี่ย ได้กลับคืนมา ก็คงดีไม่น้อย แต่ก็ยินดีนะคะ ยินดีที่เห็นคุณไป เติบโต ในที่ที่คุณสมควรที่จะได้อยู่ แต่มาดูคนเก่าในลักษณะที่เป็น โรแมนต์บ้างเนาะ เป็นลักษณะของความรักบ้าง ถ้าความรักเนี่ยมันจะมีความโหยหาเยอะหน่อย โหยหาแบบหน้าหยิกนิดนึง มันมีฟีลของคนที่ลำบากมาด้วยกันอะ หรืออยู่ด้วยกันตอนยากลำบาก คือเขาเนี่ย โชคดีมากที่ครั้งหนึ่งในชีวิต มีใครสักคน ยอมอยู่เคียงข้างกับเขา ในวันที่ เขาลำบากมากๆ แล้วก็ไม่ได้ทอดทิ้งกันไปไหน แต่เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ ไม่ถูกไม่ควรอะ คือจริงๆถ้ามันเป็นคู่กันเวลาชีวิตเจอ อุปสรรคเจอปัญหาอะไรอะ มันน่าจะทำให้ความรักมันเติบโตมากขึ้นอะรักกันมากขึ้น คิดถึงกันมากขึ้น แต่อันเนี้ย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่น้ำหนักมันอาจจะเอียงไปทางคุณเยอะมากๆอะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่นะ เหมือนภาระที่คุณแบกไว้อะ หรือ คือถ้าให้พูดแบบใจร้ายเลยเนี่ย เขาอาจจะใช้ความรักเป็นเครื่องมือมากเกินไปสักหน่อย หมายความว่า บางทีเนี่ยการที่เขามีคุณหรือเลือกคุณอยู่ในชีวิตอะ รักส่วนหนึ่งใช่ไหมใช่ แต่เขาคิดถึงความสบายของตัวเองมากกว่า เห็นแก่ความสะดวกสบายของตัวเอง มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้น้ำหนักความทุกข์ยากมันเอียงไปทางฝั่งคุณมากจนเกินไป เราคิดว่าคุณก็รับมันเอาไว้อย่างเต็มที่นะ ก็ไม่ได้หนีด้วยในตอนนั้น รับทุกความเหนื่อยยากเอาไว้อย่างเต็มใจ และหวังด้วยซ้ำว่าเขาจะเห็น แล้ว ปรับปรุงตัวหรือทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดความสมดุลหรือ ทำให้ใครสักคนไม่เหนื่อยหนักไปมากกว่านี้ แต่คิดว่าจากการพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย ไม่เกิดผล หรือเกิดก็เกิดแป๊บเดียวแล้วเขาก็กลับไปเป็นตัวตนของเขาเหมือนเดิม คนที่รักคนอื่นน้อยกว่าตัวเอง ท้ายที่สุดเขายังคง เลือกยังคงเชื่อ ในความคิดของตัวเอง มันอาจจะมีอีโก้อะไรบางอย่างทำให้เขา พลาดไปว่าบางทีบางครั้งที่เขาคิดว่าเขาจะต้องแบบ เป็นคนที่ ถูกต้องอย่างเงี้ยยังขอยกตัวอย่างสมมุติเนาะ อาจจะเป็นคนที่หาเงินได้มากกว่าแล้วเขารู้สึกว่าเขาก็ต้องพักไงเขาก็ต้องกลับบ้านมาไม่ต้องทำงานอะไรไหมในเมื่อเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านเยอะกว่า ในขณะที่คุณอาจจะไม่ได้รายได้สูงกว่าเขา แต่กลับมาก็ต้องมาทำงานบ้านอีกอะไรอีก คุณก็จะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเหนื่อยทุกทางอะแล้วความรักมันไม่ควรจะมีการวัดอะไรแบบนี้มันก็ควรจะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เขามองในมุมของ โลจิกถูกต้อง เสียงเขาดังกว่าพอเสียงเขาดังกว่ามากขึ้นเรื่อยๆเสียงคุณก็แผ่วลงไปทุกที จนวันหนึ่งอะเสียงคุณเงียบไปแล้วเขายังไม่ได้ยินเลยพอชินกับการได้ยินแต่เสียงของตัวเองมานาน มานานจนลืมไปว่าเอ๊ะ บ้านมันเงียบไปหรือเปล่าเนี่ยกว่าจะรู้ตัวเนาะ กว่าจะรู้ตัวว่า เขาได้ ผลักคุณไปอยู่ในมุมที่มันแบบแบกความเจ็บปวดไว้ไม่ไหวอีกแล้วอะ จนมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนั่นแหละ วันนั้นก็อาจจะตาสว่างขึ้นมานิดนึง แต่จะมาสว่างมากๆตอนที่ คุณหายไปแล้วแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย คือรู้แล้วแน่ๆว่าไม่กลับ นานวันนานไปนั่นแหละอยู่ห้องนอนไปแล้วก็จะ คิดอะไรบางอย่างได้ไม่ว่าเขาจะอยาก ยอมรับกับตัวเองหรือไม่นะ หรือบางทีก็นู่นเลย อาจจะคิดได้นิดหน่อย แต่ก็ยังเหวี่ยงความผิดมาให้คุณอยู่ดี บางคนก็มีลักษณะที่เป็นอะไรแบบนี้เหมือนกัน คือ เหมือนก็รู้นะว่าถ้าจะหาใครสักคนเนี่ย มายอมลำบากอยู่กับเขาเนี่ย ก็ใช่ว่าทุกคนจะอยากมานะ ตัวเขาเองยังอยากหาใครแบ่งเบาเลย แต่เขาลืมไปว่าเขา ไม่ควรจะเอาภาระอะไรบางอย่างไปให้คนอื่นแบก หรือ เขาเองเนี่ย ควรที่จะ ให้อย่างจริงใจอะไม่ใช่ให้แล้วก็มาชั่งตวงอยู่นั่นแหละว่าเขาเริ่มให้มากกว่าหรือยัง ใครผิดใครถูกอะไรกันแน่ คือบางทีก็อยู่ในมุมของความคิดมากเกินไปจนยอมทำลายความสัมพันธ์ ที่มันเกิดขึ้น นึกว่า ความถูกต้องนั้นคือที่สุด นึกว่าตัวเองเนี่ยทำเต็มที่แล้วแต่ไม่ได้มองคนอื่นว่าคนอื่นเนี่ย เขาก็ทำเต็มที่ไปไม่น้อยกว่ากันเลย อาจจะได้เงินเดือนน้อยกว่าหรือทำได้น้อยกว่าแต่ก็พยายามทำเหมือนกัน คือบางทีความสัมพันธ์มันมีองค์ประกอบรายละเอียดหลายอย่างเนาะแต่บางทีจะอยู่ในใจเนี่ยเยอะ บางทียอมทำงานเหนื่อยได้นะ ใครใครก็ทำได้ถ้า กลับมาบ้านแล้วมันแบบ มันมีกำลังใจอะมันมีที่ชาร์จแบตมันชวนกันทำมันมีคนช่วยเหลือสนับสนุนอะ ความเหนื่อยไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่การ ดูแลกันในเรื่องจิตใจอะ อันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่กว่าแล้วดันเป็นเรื่องที่ แตกสลายง่ายด้วยนะเป็นเรื่องที่เปราะบาง แล้วก็ถ้ามันเจ็บนานๆน่ะ มันก็จะเกิดการตัดสินใจอะไรบางอย่างแบบเนี้ยซึ่งเขาคิดไม่ถึงนะ อาจจะไม่ได้เตรียมตัวหรือว่าอาจจะคิดว่า จะชิ่งหนีก่อนก็ได้นะ <laughs> ดูท่าทางถ้ามีปัญหาดูนางจะสละเรือก่อนแต่บังเอิญว่า คุณกระโดดออกได้ก่อน ก็เลย คิดถึงไปน้อยใจไปโมโหไป แต่ก็ยังวนเวียนมีความรู้สึกอะไรบางอย่างวนเวียน อยู่ในหัวคือความดีมันก็ต้องสะกิดใจมั่งอะเนาะ สะกิดมากสะกิดน้อยอะ ถามว่าในชีวิตเขาเคยมีใครทำให้เขาขนาดเนี้ย ก็น่าจะไม่เคยมีนะ แล้วพอมีคนดีเข้ามาอยู่ในชีวิตก็ดัน เหลิง ไม่รู้จัก คิดสำนึก <laughs> ใช้คำว่าสำนึกเลย ดูแลเอาไว้ให้ดี ดันใช้ตะบี้ตะบันเลย ไม่นึกเลยว่า ใจของแต่ละคนเนี่ยมันมีขีดจำกัด ด้วยกันทั้งนั้น จนวันหนึ่งมีคนอื่น ให้เข้ามาเปรียบเทียบนี่แหละ ก็น่าจะ สะกิดใจอะไรบางอย่างเขาได้บ้าง คือในเมื่อเขาเป็นคนที่ไม่เห็นค่า ก็มาเห็นค่าในวันที่สายก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว น่าจะเจ็บ ไปตรงนี้ไปอีกพักใหญ่นะ ดูลักษณะเขาแล้ว ความเจ็บปวดที่เขาเองก็ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นแผลอะไรใหญ่โตขนาดนี้ แต่ก็เหมือนเป็น จะบอกว่าอะไรดีเวรกรรมเหรอ ที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขานั่นแหละ ที่ ให้เขาพยายามจะหนีมันแค่ไหนอ่ะ ก็หนีไม่พ้นนะ กรรมใครทำคนนั้นก็ได้ จะฉลาดแค่ไหน กรรมก็ฉลาดกว่าเป็นหลายเท่าตัว มันมีวิธีการกลับมาของมันจนได้ เราคิดว่าคุณก็อดทนกับเรื่องนี้มาอย่างเต็มที่แล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างสุดความสามารถอย่างที่คนคนหนึ่ง คือไม่ได้ทิ้งมาแบบว่า ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า แต่คือแบบ ให้จนหมดสิ้นทุกสิ่งอย่างแล้ว ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ต้องไปก่อนที่มันจะสูญสลาย ไปมากกว่านี้ มันเริ่มกินเนื้อ กินใจ กิน เวลากินพลังงานไปมากแล้ว เหมือนรักเขาให้เต็มที่อ่ะ พอเต็มที่แล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมา หรือมันกลับคืนมาเป็นความเจ็บปวด ก็เลือกที่จะกลับมารักตัวเอง แต่เราคิดว่าก็จะมีคนมาเห็นคุณค่าของคุณนะ มาช้อนไปอะ หลุดจากคนนี้ก็จะมีคนเข้ามาช้อนไปอยู่ดีนะคะ มีคนมาดามใจเลย หลุดตรงนี้ปุ๊บ มีคนมาดามใจ หรือเมียงเมียงมองมอง มีคนสนใจอะ energy พลังงานคุณอะดี ดีมาก อาจจะแค่จะ ผิดจังหวะ ไปอยู่กับใครบางคน หรือว่ามีบทเรียนอะไรบางอย่างที่จะต้องเรียนรู้นิดนึง แต่ไม่เป็นไร ของดีอยู่ตรงไหน มันก็ดีเนาะ มันอาจจะหม่นหมองสักนิดนึงอะ เหมือนเพชรมันตกดินไปนิดหน่อย มาปัดเช็ดถูเพชรก็คือเพชร มีมูลค่าสวยงาม อย่างที่ตัวมันเป็น ดั่งเช่นตัวคุณเป็นนะคะ ประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ